แต่ว่าตอนที่ร้อนแรงเนี่ยก็คือตอนที่คุณสาธิตวงศ์หนองเตยนะครับอภิปราย ย้อนไปนะฮะพูดถึงเรื่องบรรยากาศการเมืองก่อนการเลือกตั้ง มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองมีการสร้างวาทกรรม'ไพร่กับอำมาตย์ คุณสาธิตบอกว่าเป็นการสร้างฐานมวลชนให้กับพรรคเพื่อไทย เพื่อเปรียบเทียบว่ารัฐบาลสมัยประชาธิปัตย์เนี่ยมันเป็นอำมาตย์นะครับ แล้วก็คงจะไม่แก้ไขปัญหาความยากจนให้กับประชาชนเพราะว่าอำมาตย์ก็จะได้อยู่ในอำนาจต่อได้ ทั้งที่กลุ่มที่เคลื่อนไหวทางการเมืองที่ถูกเรียกว่าอำมาตย์นั้นคุณสาธิตหมายถึงว่าประชาธิปัตย์ก็ช่วยคนจนโครงการบ้านมั่นคง ภายหลังเมื่อพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งปฏิเสธไม่ได้ว่าเพื่อไทยเป็นเนื้อเดียวกับคนเสื้อแดง เหตุที่กลุ่มเคลื่อนไหวได้สร้างวาทกรรมแบ่งชนชั้นเพื่อดึงฐานมวลชนมาปูทางให้กับกลุ่มทุนในพรรคเพื่อไทยได้เสวยสุขซึ่งตนก็จะจับตาดูว่าเพื่อไทยจะทิ้งประชาชนหรือเปล่าพูดอย่างนี้ก็ แน่นอนเป็นเรื่องร้อนแรงขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นคุณจตุพรพรหมพันธ์ก็ได้ตอบนะครับเดี๋ยวจะฟังทั้งคู่นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนเสื้อแดง
เองครับว่ามาถึงวันนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทย กับกลุ่มมวลชนคนเสื้อแดงที่มีความแน่นแม่นเป็นเนื้อเดียวกันอย่างที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีพูดเอาไว้เมื่อวานเนี่ยแท้จริงแล้วเป็นการสร้างวาทกรรมซึ่งเป็นเทคนิคทางการเมืองหลอกลวงเรื่องของอำมาตย์ไพร่และเรื่องของทางชนชั้น เพื่อเอาคนเหล่านั้นมาเป็นมวลชนที่ปูฐานรองรับการขึ้นสู่อำนาจของกลุ่มทุนในพรรคแล้วในที่สุดคนส่วนนี้ก็สุขสบายเสวยสุขแล้วปล่อยให้พี่น้องไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาความยากจนต่อไปหรือไม่ ท่านยังมีเวลานะครับความจริงผมยังหวังว่าเรื่องเหล่านี้ท่านนายกรัฐมนตรี น่าที่จะต้องมาฟังสภาแต่ผมก็เข้าใจว่าท่านอาจจะฟังอยู่ที่ใดที่หนึ่งแต่ผมต้องการคำตอบครับ เราไม่อยากให้วาทกรรมของนักการเมืองนั้นถูกอธิบายในสภาว่าไม่มีสัญญา และเป็นเพียงแค่เทคนิคการหาเสียงเพราะนั่นคือการหลอกลวงคนจนซึ่งเป็นบาปที่สุดในความเห็นของผม
ผมเองเป็นคนทั้งสองสถานะ ไม่ว่าจะเป็นคนเสื้อแดง และเป็นสมาชิกของพรรคเพื่อไทย ผมเรียนกับท่านประธานนะครับว่า สิ่งที่พวกกับผมได้พูด สิ่งที่พรรคเพื่อไทยได้ประกาศไว้กับพี่น้องประชาชนนั้น ต้องผ่านวันนี้ไปก่อนจึงจะเริ่มต้นกันได้ ผมไม่เคยเห็นปรากฏการณ์ที่ไหนนะครับ ที่ความจริงแล้วฝ่ายค้านในวันนี้น่าจะรู้ว่า รัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้น เขาจะเริ่มต้นในการปฏิบัติหน้าที่ได้ ก็ต้องแถลงนโยบายให้เสร็จสิ้นกันเสียก่อน ไม่ว่ากรณีที่ไปเล่นงานเรื่องกระทรวงการต่างประเทศก็ตาม รัฐมนตรีเขายังไม่ได้เริ่มทำงานเลยเนี่ยยังปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ แต่สร้างเรื่องสร้างราวจนเกิดกระทั่งความผิดมากมายวันนี้รัฐบาลยิ่งลักษณ์ยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่แม้แต่เพียงวันเดียว
ครับ
จะบอกว่าหลอกลวงกันได้อย่างไรท่าน
ครับครับเอาประเด็นที่ท่านเสียหายนะครับ
ครับ ถ้ามีใครบอกว่าท่านประธานไปสมคบกันว่าหลอกลวงพี่น้องประชาชน15,700,000ท่านประธานว่าเสียหายหรือเปล่า